เดี๋ยว ผมเจอลุงตู่ทุกคนผมเจอลุงตู่ว่ะ ลุงตู่ ลุงตู่ไม่ใช่ลุงใช่ไหม โอเค ไม่ใช่ลุงตู่นะ หรือว่าใช่วะ ลุงตู่ไม่ใช่ลุงนะเฮ้ยลุงตู่จะมาเดินตามผมทำไมลุงตู่ ลุงตู่อย่าตามผมได้ไหม ผมไม่ชอบอยู่ใกล้ลุงเลยอะ อุ๊ยมิ้น มิ้นอะไรของมิ้น อะไรของมิ้น อะไรของมิ้นอะไรของมิ้น นะ ไม่ให้หรอกเอา What
What
พี่มอสตายคนแรกแล้วเว้ย ลุงตู่มีอะไรจะสารภาพไหมครับ
เจอที่ไหนอ่ะ เจอที่ไหนอ่ะ
ไม่ได้เจอครับผมดูชีพจร กดโหวต
โอ้ลุง
ไม่ได้กด report
ไหนบอก
ทำไมอ่ะ
ตู่ไม่รู้ตู่ไม่เห็นนี่หว่า
ทำไมลุงไม่วิ่งหาศพ
เออ
ลุงทำลายหลักฐานลุงทำลายหลักฐานใช่ไหม
ใช่ไหมลุง
นี่ก็ไม่รู้เนี่ยว่าศพอยู่ไหนแล้วใครเป็นคนฆ่าด้วย ทำลายหลักฐานแน่เลย
บอกได้ไงตู่รู้ตู่เห็นเนี่ยตู่ไม่รู้เนี่ย
เนี่ย
โหวตตู่โหวตตู่
สีอะไรอ่ะ
ตู่เว้ย
สีเขียวเหรอเขียว
เออเขียวเข้มเขียวเข้ม
ลุงตู่ลุงตู่
ไม่รู้อยากโหวตอยากโหวตลุงอ่ะไม่รู้อยาก
ถ้าผมออกใจยันกองทหารไปล้อมบ้านคุณนะ
ยังไม่มีหลักฐานเลยบทเขาแล้ว
ไม่รู้ผมโหวตลุงอยากรู้ว่าถ้าลุงโดนโหวตขึ้นมา ลุงจะออกไหม แต่ภาพลุงไม่น่าออก
ทำไมปักปั๊มลุงอ่ะทีมทำไมทีมปักปั๊มลุงจังเลยอ่ะ
อ้าวแล้วมีใครวิ่งผ่านสีม่วงบ้างไหมเนี่ย
ผมมีพยาน
เมื่อกี้ไฟมันดับใช่ไหม
ผมมีพยาน
เปิดไฟอยู่
เปิดไฟ
มีผมมีมิ้นไอ้กิจ
มี ไอ้กิจอยู่ข้างหน้าแล้วใครคนไม่รู้
ทำไมอยู่ดีไปบ่นลุงตู่เขาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะอยากรู้ว่าลุงโดนโหวตแล้วลุงจะออกไหม
ทีมเป็นหรือเปล่าทีมโหวตเขาเนี่ย
ไม่ออก
กูมีพยานเพื่อน
กูมีพยาน
มึงก็เห็นกูอยู่
เอ้ยเยอะกว่าด้วย
โธ่บ๊ายบาย
ครับลุง
อุ้ยลุงออก
ผมไม่รู้นะผมสคริปต์
พี่ทีม
ลุงได้ออก
แล้วเว้ย
นะวันนี้เราก็ไล่ลุงได้แล้ว
มาละ
ด้วยนะฮะ
เอ้า ไอเด็กเวน
หนูว่าแล้วสีชมพูสีเขียวนี่แหละ
กูไม่น่าไปไล่
สีชมพูแบบเลือดเย็นมาก
ผมบอกแล้วว่าสีเขียวเห็นไหม
ไม่น่าไป
สีชมพูด้วยแหละหนูบอกแล้วว่าให้โหวตสีชมพูอ่ะ
ไม่สีชมพูเลือดเย็นมากข้าเองโหวตเองแล้วมีคนเชื่อด้วย
เออ
เลือดเย็นจริงๆเลย
เออเลือดเย็นกว่าพี่มอสอีกนะครับเนี่ย
แล้ว
แล้ว
โอ้โห
แต่ก็ไม่เท่าพี่มอสอ่ะ
เดี๋ยวไปละวันนี้ไปละ
เดี๋ยวไปละเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาเจอใหม่
ไปเจอกันนะครับผม
โอเคครับ
ลุง
ลุง
ลุงอยู่ไหม
ไหม
เดี๋ยวผมไปติดตามไว้นะครับ
ครับ
ครับผม
ลุงตู่ครับผมขอโทษครับลุงตู่
ครับ
เฮ้ยกูว่าเรือดำน้ำเข้าบ้านแล้วผมเข้าบ้านแล้วเรือดำน้ำ
ไอ้
ไอ้เลิฟตู่มาแล้ว
ที่ผายหนีไปแล้ว
หนีไปแล้ว
บ๊ายบายครับ
ครับเด็กๆ
สวัสดีครับทุกคน
นี่ครับ